สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับเด้อพบพ่อครับเอกชัยมนเครื่องในน้องแท้ๆนอกไส้เอกพลมนตการคือเก่าคือเดิมมือนี้พาพี่น้องมาพบพ่อกันกับ การจุดบั้งไฟนะครับนี่คือบั้งไฟ ที่สุดยอดแห่งพ.ศ. 2560 เหยียบผิดนะครับขอร้องขอโทษพี่น้องทั้งหลายด้วยนะครับ หรือ 2020 นะครับ ให้เบื้องลำโตลำหัวลำหางและลำกลางนะครับนี่คือสุดยอดนะครับ สุดยอดของบั้งไฟนะครับ สุดยอดของลำโตลำหางและลำกลางนะครับ สร้างสรรค์โดยทำเอกนะครับ ใส่น้ำคายวาเอกการบินนะครับเนาะ
เอกเหินฟ้าเอกเหินฟ้า
ไม่เหินฟ้าเอกการบินไปแล้วนะครับ
เอกการบิน โกเหินฟ้า
สุมือเคยการบินมือนี้ก็ต้องการบินครับเพราะว่า หลายคลิปเอกการบินเมิดนะครับเนาะ
เอาพ่อลง
เป็นบังแรกแหกหมานนะครับเนาะ
ขึ้นฐานจุดไปที่เรียบร้อย
เป็นบังแรกแหกหมาน นะครับ แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเรียบร้อยนะครับขึ้นสู่ฐานเป็นที่เรียบร้อย นะครับธงแดงลงธงเขียวขึ้นนั่นคือสัญลักษณ์ ว่าบังไฟเขาพร้อมแล้วนะครับ ขอทีมงาน เอกการบินจงโชคดีโชคหมาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา
หยุดง่าย
ได้เวลาหลายๆ3 2 1จุดครับ หุ่นแล้วนะครับพี่น้องครับ หุ่นแล้วนะครับเข้าแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่คือสุดยอดของบั้งไฟ สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดเข้าแล้วนะครับ โอ้ยคือลุยลุยจังซาน
โอ้โห
สุดยอดของลำหางสลัดแล้วเรียบร้อย
โอ้ย อันไหนเนาะตอนนี้อันไหนอันไหนโอ้ย
สลัดหางแล้วเรียบร้อย
โอ้ยมันก็ได้หลายแล้วแนวนี่โอ้ย
ใหญ่ๆหนาหนา ใหญ่ๆหนาหนานะครับ
แนวนี่
เป็นที่เรียบร้อยหมุนติ้วติ้วลงมาเลย
มันก็ได้หลายนั่นแหละ
นะครับสุดยอดของหางและหัวนะครับ
เนี่ยมันมีแต่กาบเนาะสู
สุดยอดนะครับมาแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆเลยนะครับลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับ จังหวะสุดท้ายเป๊ะ
43.83
43.83 วินาที
83 นี่ครับ แก้ว
แก้ว
คิวเอ้ยผมไฟเหลียงว่ะ เนี่ยมันมีแต่กาบกล้วยเนาะ โอ้
สุดยอดของหางนะครับ นี่คือสุดยอดนะครับเนาะ
โอ้ย
สุดยอด
อีหลีวะ
ขึ้นค่อยๆนิ่มๆแต่ว่าหมุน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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดยอดอีหลี
ไอเรื่องขึ้นบ่เท่าไหร่
โอ้แต่มันย้อนแสงไหมนะครับ